ตอนนี้อยู่ข้างบนนะคะ บนเขา เขาเรียกอะไรนะ ขี่ตัวเลื่อน ขี่ตัวเลื่อนขึ้นมานะคะ ลิฟต์นะคะ ขี่ลิฟต์ขึ้นมาบนเขานะคะ ก็จะเงียบๆได้ยินแต่เสียง ลมนิดหน่อย ว้ารัก เด็กเขาสนุกสนานนะคะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานวิบากบนเขานะคะ อืม นู่นอันนั้นอันนั้น น้ำแข็งหิมะอยู่ทางนู้น เซฮัลโหลเมา เมาเมา บอกสิดะ เฮ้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 
Okej, okej.
เอเดโอเค <laughs> เมา อยู่ข้างหลัง โอ้ยพุ่นน่ะผู้บ่าวพุ่น ผู้บ่าวปั่นจักรยานจ้ะ
Mm.
เมาคนใหม่
Se, det er mange som sykler.
อืม โย jättemånga.
Ja.
Det var ser ganska roligt.
De er dyktige òg, vet du.
โอ้
Mm.
ปุ๊บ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  เสียงน้ำตก น้ำไหล อุโมงค์ว้า
Det er bråstopp.
ว้าว้าว้า
Ja, det blir som selskapsreisen, da.
Är det? Är det så mycket um,
Ja. Ja.
blåsa eller?
Det er sikkert en eller annen som har gjort noe lurt, da, vet du.
มันกุ้งงาป่ากุ้งงางุมงำงุมงำอยู่ป่า <laughs> ไปแล้ววางสายก่อน วางวิดีโอแล้วไม่เอาแล้ว